ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่ Geek ครับ ผมเอกครับ
ผมพัดครับ
ครับ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับคุณพัด
กระเป๋า
นี่เลย
มีอย่างนี้ด้วย ไฟแวบๆครับ
กระเป๋า Geek เดี๋ยวนั่งเฉยๆให้ดูกระเป๋า Geek แป๊บหนึ่ง <laughs>
มันคือยี่ห้อ
Geek Geek ไหม
มันคืออะไร
ยี่ห้อเนี่ยคือ Divoom ครับ D I V V O O M
อืม อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยเขาชื่อว่า
Pixoo Slingbag
ก็คือ Slingbag ก็คือกระเป๋าคาดอกเนี่ยแหละ
อืม คัด
คาดหลังคาดอก
แนวสลิงอ่ะ Slingbag อะแบบสะพายแล่งอ่ะอ่า
เอ่อแนวสลิง ใช่ แล้วก็คือบริษัทเนี้ยคือ Divoom เนี่ย
อืม
สไตล์เขาก็คือการที่มี Pixel Art ใน Product ของเขา
ถูกต้อง
ก่อนหน้านี้คือเราเคยรีวิว Product ของเขาแล้วคือตัวเป็น
ลำโพง
ลำโพงชื่อว่า
ที่มีหน้าจอ
Ditoo
อ่า
แล้วก็มีหน้าจอเป็น Pixel Art อย่างนี้เหมือนกันก็คือ
ครับ
สิบหก by สิบหก ก็คือ สิบหก
พิกเซล
แนวเอ่อสิบหก พิกเซลแนวนอน สิบหกพิกเซลแนวแนวตั้ง
อืม
แล้วก็แบบเป็นแบบเรโทรอ่ะ
ครับ pixel art อ่า
ออกมาเป็นเรโทร
ย้อนยุค ย้อนยุคหน่อย
ก็แบบสำหรับ geek ครับก็เป็นกระเป๋าสลิง
อือฮึ
แล้วก็มีตัวเนี่ย
pixel art เนี่ย
สิ่งที่เราจะมารีวิวนี้คือคือนี้ครับ
ครับ ครับ
ก็ไปรีวิวเลยกันคุณพัด
พาทัวร์ครับ
พาดูครับคุณพัด
กระเป๋าหน้าตาแบบนี้ ผมให้ดูภายนอกก่อน
อืม อืม
วัสดุมันเหมือนเป็นยางๆหนังๆอะไรสักอย่าง
อืมครับ
ตรงนี้มีตาโลโก้ Divoom อยู่
อืม
ซึ่งไม่ได้เป็นปุ่มอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจมัน
อืม
เดินได้มีสีหลงสีเหลืองเงี้ยสวยดีเหมือนกันนะ ตัดดำนะฮะวัสดุเล่นแบบ
อืม ตัวนี้เป็นจุดสะท้อนแสงนิดนึง
อ่า เป็น two-tone นะ มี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 ดำแล้วก็มีเทาตัดเทาอะไรเงี้ย
ครับผม
ด้านหลังก็จะมีช่องอะไรประมาณนี้
เออ มีสาย
อันนี้สายสายตัวนี้แบบปึ๊กนะ ผมว่ามันประมาณ belt belt แบบ belt safety belt เลยอ่ะ
ใช่ แล้วไหนๆก็พูดถึงสายละ ไอตัวล็อกตัวนี้เท่มากเลย
อ่า
มันมันเป็นแม่เหล็ก
อืม
แล้วเวลาเอาออกเนี่ย
อืม
คือดึงแค่นี้ เอาออกเลย
อืม อืม
อันนี้คือไม่ใช่แบบเสียบเป็นแกล็กนะ คือตรงนี้เป็นแม่เหล็ก
อ่า อืม
ซึ่งมันจะ snap กับตรงนี้ได้
กลไกแปลกๆอ่ะปุ๊บง่ายมากเลย
นี่คือนี่คือติดนี่คือติดแล้วอะ
เออ
แล้วเวลาเอาออกก็คือดึง ดึงเส้นเนี้ย
อืม
แค่นี้เอง
คุณเนี่ยลองติดแล้วกระชากดิ กระชากสองมือดิ
โคตรแน่นเลย
เออ
ล็อกมันเจ๋งมากอะ
อืม อืมกระชากไงก็ไม่พังอ่ะ
เออ ครับผม
มีหูหิ้วตรงนี้อันหนึ่ง เป็นยางเหมือนกัน
เออ
ผมชอบกระเป๋าที่ที่มีหูหิ้วอย่างนี้นะ มันคว้าง่ายดี
ใช่ อ่า แล้วมีช่องอะไรบ้างคุณพัด
อย่าเพิ่งสิ ด้านข้างด้านด้านข้างข้างใต้อ่ะ
อ่าโอเค
มันจะมีตัวล็อกอีกตัวหนึ่ง
ตัว
ไว้ขยายขนาดกระเป๋าได้อะไรเงี้ย
ใช่อือฮึ
อืม วัสดุพรีเมียมนะโดยรวมอ่ะ ผมเปิดดูให้
วัสดุเนี่ยเป็นเหมือนแบบ เป็น เป็นยางๆ เป็นหนังๆแล้วก็ตรงนี้เป็นซิปกันน้ำหมด
อืม
เป็นตัว
ใช่
กันน้ำหมด
ใช่ อันนี้ผมให้ดูช่องหน้า
ครับผม
ช่องหน้าสุด ที่จะเป็นที่อยู่ของตัวจอ แอล ซี ดี ตรงเนี้ย
อืม มันจะมีสายตัว ยู เอส บี เอ ตัวนี้
อ่า
ออกมาเพื่อที่จะให้ตัวหน้าจอวิธีการใช้งานเนี่ย ก็คือตัวเราต้องมี
power bank
power bank ของเราเขาไม่แถมมานะ
อืม
ต้องไปซื้อเองแล้วก็
เสียบ power bank
เสียบ เสียบปุ๊บเนี่ย ข้างหน้า
จอก็จะติด
ติด แล้วก็ต่อไป
อ่า อืม
อ่า
แต่คุณจะใส่ของอะไรร่วมกับ power bank ก็ได้นะ ก็แล้วแต่คุณอ่ะแต่ต้องระวังนิดนึงนะ
ใช่แต่มันจะ
ไม่ใช่เอาของพวกโลหะโลหะอะไรเงี้ย
เออ
อันนี้คือช่องหน้านะ
ปิด ปิดอันหน้าก่อน เดี๋ยวมันหล่น
อ่า
อ่าครับ
เปิดช่อง main compartment ของมัน ช่องช่องหลักอ่ะ
อ่า อันนี้ช่องที่สองครับ มาจากข้างหน้า
ช่องหลักช่องใหญ่
อ่า
อ่า มันก็จะมีอะไรบ้าง มันก็จะมีไอ้ตรงเนี้ยสายตรงเนี้ยไว้ใส่กุญแจ
อืม
ใช่ไหมไว้คล้องกุญแจได้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็มีตรงเนี้ยเป็นเป็นซองแบบเป็นเป็นช่องให้ใส่ของได้อ่ะสองช่อง
อืมใส่กระเป๋าตังค์ใส่บัตรใส่อะไรเงี้ย
เออ แล้วก็ช่องใหญ่ช่องหนึ่งตรงนี้ด้านนี้ก็จะมีซิปอีกอันหนึ่ง
อืม ด้านนี้เป็นซิป เป็นตาข่ายอ่าไว้แยกชั้นอีกอันหนึ่ง
นี่เป็นตะไคร่ตะข่าย ใส่กระดุมกระดาษอะไรผมใส่แมสสำรองไว้
อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวใส่อะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาทำอีก
เออ
อีกอันส่วนหนึ่งให้ดู
ส่วนด้านหลังสุดก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่า anti thief
anti thief อืม ตรงนี้ก็จะนิ่มๆหน่อยนะ ผมว่าใส่มือถือได้นะ อันเนี้ย
อืม
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ที่มันเดี๋ยวขยายความนิดหนึ่ง anti anti thief เนี่ยคือว่าช่องเนี้ย
anti thief ยัง ไง อืม
มันจะอยู่ในส่วนเวลาเราสะพายกระเป๋าอะส่วนเนี้ยมันจะจะแนบกับอกเราหรือแนบกับหลังเรา
อืม ใช่ ใช่
มันจะถูกข้างนอกเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบัง
อืม
วันนั้นเวลาขโมยมาเนี่ย มันจะแบบเข้าส่วนเนี้ยได้ยากที่สุด ถ้ามันจะเข้าได้เนี่ยคือ
ต้องฆ่าเรา
แทงเราหรือเอา
หรือไม่ก็เอากระเป๋าไปจากตัวเรา
กรีดก่อนเอออะไรเงี้ย
เออ อะไรประมาณนั้น
ครับผมเขาเลยเรียกว่า anti thief อยู่ช่วงช่องนี้อ่ะครับผม
อืม ดีไซน์โดยรวมประมาณนี้มีเนี่ยแหละดำ two-tone นะดำเทา
อืม
แล้วก็มีแบบตัดขีบเหลืองอะไรเงี้ย ก็ผมว่าดูสวยดีนะ
สวย
ใช้ได้อยู่นะ
วัสดุดีครับ
เออ
ครับ นี่คือสิ่งที่คุณพัดพกไปทุกวัน
ครับ
ไอ้ของพวกเนี้ยสามารถยัดเข้าไปในกระเป๋านี้ได้
ใช่
เดี๋ยวเรายัดเข้าไปให้ดู แต่ว่า
ครับ
อันนี้มีอะไรบ้างครับคุณพัด
อันดับแรกเลยครับ หนังสือครับ
นี่คือปล่อยวางอย่างเซนนี่อ่านทุกวัน เป็นคนปล่อยวางมาก
ไม่ ไม่ใช่ <laughs> เคยอ่านเคยอ่าน
สร้างภาพนี่หว่าครับ
คือประมาณว่าหนังสือ Pocket Book ขนาดเนี้ยใส่ได้
อ๋อ
ให้เป็นไอเดีย
ครับผม
เคยอ่านจริงๆ
แล้วคุณลิปลิปสติก
ไม่ใช่ ยาดม
อ๋อ
อันนี้ยาดมยาดม
เอ๊ะแล้วคุณพกสองอัน
ใช่ไง หูฟัง True Wireless เนี่ยพกสองอัน
อ๋อ
ต้องมี Apple AirPods เนี่ย AirPods Pro เนี่ยเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งอาจจะเป็นหูฟังที่เรารีวิวในในสัปดาห์นั้น
ครับ ครับ
หรือบางทีผมก็พกกันแหละ
จะได้เปลี่ยนอารมณ์
คือโรคจิตอ่ะ เออโรคจิต
เปลี่ยนแนว อันนี้คือ คิว ซี วาย ที เก้าเอส
ที่เก้า
เราเคยรีวิวไว้ไปดูได้
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อันนี้คือสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดล้างมือ เป็นแบบแบนๆ
อ๋อ
แล้วก็ดับ
อันนี้มือสะอาดแล้วต้อง
ปากสะอาดด้วย
สะอาดด้วย
ลูกอมดับกลิ่นปาก
ครับผม
ก็ยี่ห้ออะไรก็เปลี่ยนไปแล้วนะ หมด ยี่ห้อนี้หมดผมก็เปลี่ยนไปเรื่อย
อ่า
power bank แน่นอนต้องมี
ครับผม
ถ้าไม่มียังเปิดไฟไม่ได้
อ่า
มือถือ
ยัดเข้าไปได้
Apple iPhone สิบเอ็ด
อ่า ไอ้รุ่นเก่าเนี่ย
อย่าย้ำ อย่าย้ำ
เรารีวิวรุ่นสิบสองอย่าลืมไปดูครับ
อย่าย้ำ อย่าย้ำ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ครับ
กระเป๋าตังค์
ครับ
แมส แมสสำรอง เผื่อไว้
ครับผม
แล้วก็กุญแจรถกุญแจบ้านอะไรเงี้ย
ครับ
ทั้งหมดนี้จะไปอยู่ในกระเป๋าใบนี้ครับ
ไป อ่ะ ก็เข้าไปอยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
กระเป๋าเรียบร้อย
ครับ
มาดูดิ
อะไรยัดไว้ที่ไหนคุณพัด
อันดับแรกผมเอาอันนี้ก่อนเลย
อ่ะ
ที่บอกว่า anti thief เนี่ย ใส่อะไรครับ มือถือของผมครับ
มือถือ
ครับ ช่อง ช่อง ช่องเมนครับ ช่องเมนใหญ่ครับ เปิดมาครับ นี่เพียบเลยหนังสือก่อนเลยครับ
หนังสือก่อนเลยอ่ะ
ออกไป
ครับผม
ไอ้ที่เหลือผมก็ยัดยัดไว้เนี่ยกระเป๋าตังค์ใช่ไหม
เออ
เอากุญแจออกก็ได้อะเนี่ยกุญแจ
เออ
วิธีเอาออกก็มันจะมีตรงนี้ดึงออกได้เนี่ยออกเนี่ยออกแล้ว
ครับ snap อืม
กระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์
อืม
อ่า แอลกอฮอล์ล้างมือ
ครับ
ครับลูกอม
ครับ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อะ หูฟังสองตัว
ครับ
เนี่ย แมสสำรองใช่ไหมอยู่ช่องนี้ช่องที่เป็นซิปอะ
อืม
เนี่ย มืดว่ะอ่ะแมสสำรอง
อ่าโอเค
ครับ แล้วช่องหน้าสุดก็แน่นอนมี power bank กับยาอมไอ้ยาดมผมไม่ใช่ยาอมยาดม
power bank
จบ
อ่ะ
แค่นี้แหละยัดเข้าไปได้
ครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง Pixel Art มั่ง ก็อย่างที่บอกตัวนี้คือจุดเด่นของมันก็คือการที่มี
อืม
Pixel Art
ใช่
ในรายละเอียดของ Pixel Art เนี่ย ใครว่ามันทำอะไรได้บ้างอ่ะ ใครไม่เคยดูไปดูคลิปที่เราทำ ดี ทู ที่มันเป็น speaker ของตัว Divoom กัน
อันนั้น
คลิปนี้เราจะมาคร่าวๆว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อืม อันนั้นละเอียดยิบเลยแหละ
ครับผมอ่ะ
ฟีเจอร์มันหลักๆคล้ายๆกันมีต่างกันนิดๆหน่อยๆผมไปคร่าวๆแล้วกันมันก็จะมีแถบข้างล่างอ๋อลืมบอกตัวเนี้ยมันเป็นจอยซีดีใช่ไหมเสียบ power bank ไฟติดปุ๊บมันก็จะมีบลูทูธ
อ่ะแล้วครับคุณพัด อืม อืม
ก็มือถือโหลดแอป Divoom มาเนี่ยต่อไป
ครับ บลูทูธ
pairing เลยเรียบร้อยมันก็จะมี channel เอ่อมีแท็บข้างล่างเนี่ย
อืม
ก็มีแท็บ Discover เอาหลักๆนะ เนี่ยที่จะโชว์คือมีเล่นเกมได้
อ่า
บางทีกระเป๋าแบบสะพายกระเป๋าไปแล้วแบบไปรอฟงรอแฟนมาช้า
ครับ
เล่นเกมฆ่าเวลาได้
เล่นเกมเลยตัวติด
ตัวตรงตัวติดอะไรเงี้ยเล่นได้มันเกมแบบเกมแบบ retro retro อ่ะย้อนยุคย้อนยุคหน่อย
เออ
ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็มีแท็บต่อไปคือ Channel
อืม
Channel นี้ก็จะวน loop มีแบบนาฬิกา มีแบบสีอะไรเงี้ย
เออ
อะไรเงี้ย วี เจ อะไรเงี้ยครับคล้ายๆแล้วก็มี custom ที่เราแบบชอบอันไหนเราก็โหลดมาเก็บไว้ก็ได้
ครับผม
อันนี้เปิดวนไปก็ได้มีตัวนี้เป็นเหมือนเป็น community ตัวเนี้ย
อ่า เหมือนโซเชียลมีเดีย แต่ว่าโซเชียลมีเดียของ
เออ
Pixel Art ที่คนอื่นเขาทำกัน เราสามารถ
ศิลปิน
คนอื่นอัปโหลด เราสามารถอัปโหลดของเราได้ แล้วก็แชร์ให้คนอื่นไปไปโหลดได้
ใช่ สมมติผมชอบรูปนี้ผมก็กดรูปนี้เลยมันก็มันก็เข้าเลยอะไรเงี้ย
ก็มาเลย
เออ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น เอ่อที่เหลือก็ไม่มีอะไรมีเซตตรง setting music ก็คือเป็นแค่เพลงธรรมดา
ครับ
ครับ
สิ่งที่มีเพิ่มขึ้นมา
ที่ผม เห็นว่ามันต่างกับไอตัวอะไรนะ ดี ทู อ่ะก็คือตัวเนี้ยตัว Signal นี่แหละ
เออ
ก็คือบางทีอันเนี้ยเหมือนเราแบบ เหมือนบางทีคุณนึกภาพแบบเราสะพายขี่จักรยานเงี้ย มันจะมีสัญลักษณ์ใช่ไหมอันนี้คือสะพายอยู่ด้านหลังนะ
อืม
แบบบางทีเฮ้ยอยากจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรากดลูกศรโชว์ได้ให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ จริงๆตัวเนี้ยมันมา
อะไรเงี้ย
มันซื้ออะ สามารถซื้อพร้อมกับรีโมทคอนโทรลได้
อ๋อใช่
อ่า ซึ่งตัวรีโมทคอนโทรลก็คือคุณมีกระเป๋าอย่างนี้อยู่แล้ว ไอ้รีโมทคอนโทรลอ่ะ
อืม
คือคุณไม่ไม่ ไม่ต้องมานั่งเปิดแอปเปิดมือถือ
ไม่ใช่ขี่จักรยานอยู่แล้วไม่หยิบมือถือขึ้นมาจักรยานชนพอดีมันจะเป็นปุ่มแบบใหญ่ๆอะกดได้
อ่าแล้ว ใช่ เรา save ไว้ เราใช้ตัวรีโมทคอนโทรลสามารถกดได้ให้มันแสดงผลตามที่เรา
อืม
save ไว้
ไป preset ไว้ได้
ครับผม
อันเนี้ยประมาณเนี้ย ก็แบบเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้เอ้ยตกจงตกใจไฮเฮออะไรเงี้ยนะ
เออ
พอดีอันเนี้ยผมใส่ไปที่ทำงานแล้วน้องที่ออฟฟิศอ่ะก็เห็นโอ้โหกระเป๋าพี่เท่ว่ะ
ครับ เออ
ผมจะไปใส่ในผับ
เออ แล้วไง
โชว์สาว
ขนาดนั้น
เจอสาวถูกใจใช่ไหมกดตัวนี้
<laughs>
อย่างงี้เลย
โอ้โห
ในว่าจะได้หญิงคืนนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ผมว่าจะน่าจะไม่ได้
ประมาณนั้น ไม่รู้เหมือนกัน
ยกยกเว้นหญิงจะเป็นกรีกขนาดเหมือนเราอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ผมว่ามันเด่นนะ กลางคืนนี่แบบโคตรสว่างเลยนะ
โอ้ย
เออ
เอ้ยจุดขายไว้จุดขาย รีวิวกันบ้าง ผลการใช้งานของเราว่าเป็นไงจริง
ครับ โดดเด่นมากครับ
ๆ คือเอาการใช้งานโดยรวมๆเนี่ย
ครับ
อย่างที่คุณพัดบอก คือตอนแรกที่เราคิดว่าเราเห็นว่าเฮ้ยมันหน้าตาอย่างงี้โหยเท่เดี๋ยวสะพายไปข้างนอก
อืมเออ
ในความเป็นจริงแล้ว
<chuckles>
รู้สึกอายครับ
เขินนิดหนึ่ง
รู้สึกเขินๆเวลาเราอย่างเงี้ย คือสะพายไปข้างหน้า หรือว่าสะพายไปข้างหลังก็ตาม
อืม
คือมันเด่นมากแสงโดยเฉพาะในที่มืด
อืม เพราะว่าตัวนี้ข้อเสียอันหนึ่งเลย
ๆอืม
ปรับความสว่างไม่ได้
ใช่ ไอ้ตัวเนี้ย ตรงเนี้ยปรับความสว่างไม่ได้จริงๆ
อืม สว่างกลางคืนนี่คือแบบโคตรสว่างอะ
ใช่ ไอ้ไอ้ Ditoo เนี่ยที่มันเป็นลำโพงอ่ะ
อืม
ปรับความสว่างได้นะ
ใช่
จริงๆตัวนี้ แอล อี ดี มันก็ต้องปรับความสว่างได้ เพียงแต่ว่าผมว่าเขายังทำแอปไม่รองรับเต็มที่
ใช่ อืม
ถ้าปรับความสว่างได้ อาจจะใช้
จะดีกว่านี้
ลายที่มันแบบประหลาดๆกว่านี้ได้อะไรเงี้ย
จะ ยังไงวะงง
คือตอนเนี้ย คือคือใส่แล้วเงี้ย แล้วลายมันการ์ตูนน่ารักหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วรู้สึกแบบเขินๆน่ะ
เขิน ขึ้นกับอายุเปล่า อายุด้วยเปล่า วัยรุ่นน่าจะชอบนะแบบเนี้ย
อาจจะ
เออ ผมว่าไม่น้องที่ออฟฟิศ น้องที่ออฟฟิศเขาก็ชอบนะ อย่างที่บอกไปใส่ในผับ
เออ
อะไรอย่างงั้นน่ะ
แต่ลายที่ผมใส่ได้แล้วผมโอเคก็คือ
อืม นาฬิกา
นาฬิกาครับ
ใช่ไหม
เออ ผมก็ใส่เป็นนาฬิกา มันก็บอกเวลา แล้วมันก็คือมันไม่ได้แบบ
วิบ
เปิด
วับๆอืม
คือมันไม่ได้เปิดทั้งผืนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเปิดทั้งผืนแล้วมันดูเด่นเกิน
เนี่ยเห็นเห็นแค่นาฬิกา อย่างงี้ใช่ไหม
เออ มันก็จะมีนาฬิกาที่แบบเป็นแบบ
หลายแบบใช่ไหม?
มินิมอลมาก เป็นนาฬิกาเงี้ย เป็นแบบมินิมอลเลยอะไรเงี้ยก็แค่บอกตัวตัวเลขอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยผมโอเค
อืม ตัวเลขอะไรงี้ อืม
ผมก็สบายอย่างเงี้ย ใช้ไป
เออ
ไป ไปเดินทะเล ไปนั่งทะเลดูพระอาทิตย์ตกเออ ดูเวลาไปด้วย
อืม
อ๋อ ถึงเวลาพระอาทิตย์ตกแล้ว เอามาใช้ หรือจะไปนั่ง
ขนาดนั้นเลยเชียว
กินกาแฟหรืออะไรเงี้ย สะพายหน้าสะพายหลังผม
อืม
ผมว่าโอเค
ถ้าเป็นนาฬิกานะ ได้อยู่
ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละ ข้อเสียข้อเดียว
ตัวนี้กันน้ำนะกระเป๋า
อืม
พอดีเมื่อวานผมได้เอาไปใช้อยู่
ครับ
ซึ่งผมไปเที่ยวสวนสัตว์ อะไรเงี้ย แล้วแบบฝนมันเป็น Open Air อะ สวนสัตว์แบบเปิดอะ
อืม อืม
แล้วฝนพรำตลอดเลย
อืม
เปียก เรียกว่า เปียกอะ เปียกฝนอะแต่พอดีไม่ได้
ข้างในเปียกไหม
ไม่เปียก ไม่เปียก
ก็คือมันกันน้ำได้จริง
ก็ผมยังเปิดไฟ อย่างเงี้ย
อืม
ไปดูสงดูเสือดูสัตว์ อะไรเงี้ย
ครับผม
คนที่เขามาดูข้าง ๆ นี่เขาไม่ดูเสือเลยนะเขาดูกระเป๋าผมอย่างเดียวเลย
อืม
เปล่า พูดเล่น
จริงเหรอ
ๆ คือมันเด่นจริงอะ
<laughs>
มันเด่นจริงอะเออประมาณนั้นน่ะ
ใช่ใช่มันเด่นใช่ไหม ครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าโดยรวมดูดีหมดนะวัสดุดี
อืม
ตัวนี้ก็เด่น
อืม
เพียงแต่ว่าคืออย่างที่บอกว่ามันเด่นเกินไป
ใช่
แล้วมัน dim ไฟไม่ได้อะไรก็จะเขินนิดนึง
ใช่
ก็ถ้าคนเขินก็อาจจะไปเปิดเป็น
อืม
weather หรือเปิดเป็นเป็น clock เป็นนาฬิกาอะไรเงี้ย อย่างเราก็โอเค แล้วก็มันกันน้ำได้จริงๆ ครับ
แต่คนที่ตัดสินใจชื้อ ซื้อถ้าเห็นตัวเนี้ย ก็ต้องเป็นคนมั่นใจตัวเองระดับหนึ่งแล้วอะ ถึงเขาถึงจะซื้อไปใส่ไง
ตอนซื้อกับตอนใช้งานจริงๆอาจจะไม่เหมือนกัน <laughs> ลองคิดดูก่อนดีๆ อะไรเงี้ย เออ ผมคิดอย่างนั้น ตอนคิดเนี่ย เอ้ย โอ้โห เดี๋ยวผมสะพายอย่างนั้นชัวร์ๆไม่มีปัญหาแต่พอสะพายจริงๆแล้วมันเด่นจริงๆเขินอะไรเงี้ยจริงๆ
เออ เขินเขินเขิน
ไอ้เรื่องเขินเนี่ยเขินจริง
ใครอยากเด่นเนี่ยแน่นอนน่ะ ตัวเนี้ยเกิดอะ
ๆ เออ
เออ
พูดถึงเรื่องราคาบ้างราคาตัวนี้คือเจ็ดสิบเหรียญก็ประมาณ สองพัน อันนี้คือตอนนี้เขาเปิดอยู่ใน Kickstarter ถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณสามารถไป
อืม
pledge เขาได้คือเหมือนไป support เขาอะไรเงี้ยแล้วพอแคมเปญเขาเขาสิ้นสุดเขาก็จะส่งของให้คุณตามที่คุณ pledge ไว้อะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เออก็จะมีหลายราคาแต่ถ้ากระเป๋าอย่างเดียวคือประมาณเจ็ดสิบเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์คือ สองพันหนึ่ง เขาถามว่าราคา
ครับ
สองพันหนึ่ง กระเป๋าสลิงอย่างนี้ถามว่าคุ้มไหม
ก็แพงไปนิดนะ
แพงไปนิดแต่ผมอยากจะบอกไว้นิดนึงคือไม่มีอะไรเหมือนอันเนี้ย
อืม คือไม่มียี่ห้อไหนที่มีหน้าจออย่างนี้แน่นอน
ใช่ถ้าคุณมีลูกมีหลานวัยรุ่น
อืม
กำลังแบบเท่ๆแล้วชอบอะไรที่แบบกิ๊กๆอย่างนี้เรโทรอย่างเงี้ย
เออ วัยทนงวัยวัยทนง
ของแบบเนี้ยผมว่า
ซื้อเป็นของขวัญปีใหม่พอดีเลย
เออเจ๋ง
เออแจ๋ว
ประมาณนั้นแหละ
ก็คลิปนี้ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่กี้ครับชอบกดไลค์
โอเคครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ